หลังจากไปออกรายการคุยแซ่บโชว์นะคะ พี่ไก่วรายุฑผู้จัดคนเก่งของเราก็ตัดสินใจเล่าเรื่องการขายสตูดิโอมูลค่าเกือบร้อยล้านบาท เผยสามปีไม่มีงานเพราะเรื่องสุดท้ายคือละครวาย ก็เป็นเรื่องที่ติดโควิดด้วยอะไรด้วย บางทีก็เบื่อเสียใจก็เสียใจแต่ก็เซฟตัวเองมาฟังบางช่วงบางตอนของพี่ไก่วรายุฑเปิดใจกันนะคะคุณผู้ชม
กำลังประกาศขาย ฮะ ไม่มีคนดูแลแล้วพี่ดูแลไม่ไหว
อ๋อสร้างไว้ทำงาน
เราสร้างมา ทำงานด้วยมือเราเอง
ตอนตอนนี้งบประมาณที่สร้างเท่าไหร่
เยอะเป็นร้อย
เป็นร้อยร้อยล้าน ทุกวันนี้ก็ถ้าขายก็ต้องมีกำไร
ใช่ไม่เอากำไรเอาเท่าทุนก็แล้วกัน <laughs> เพราะไม่มีคนดูแลให้พี่ไง
มีคน
แล้วพี่ตัวคนเดียวแล้วตอนนี้
มีคนติดต่อไหม
มีมาบ้างค่ะแต่เขาก็มาดูแล้วเขาก็ยังเออเออเออก็ยัง
ไม่ปิดดีล
มันยังไม่ยังไม่ได้เพราะว่าเกิดพี่พี่ว่าคนที่จะได้นี่ต้องต้องรักแล้วต้องชอบแล้วต้องต่อยอดได้ ตรงนั้นนะถ้าทำโรงแรมนะสบายเลย เพราะเวิ้งน้ำมันสวยมาก
ขออนุญาตถาม
ร้านอาหารได้
ที่กี่
สองไร่เจ็ดสิบห้าตารางวาไม่รวมที่งอก
อ่าเป็นสตู
สตูเป็นโอเป็นห้องโถงใหญ่เป็น เป็นโอได้หมดเลยอ่ะ
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานทุกอย่างที่ ถ้าเป็นโรงแรมพร้อมใช้งานเลยห้องห้องพักก็มีเจ็ดห้องแหละไปสร้างเพิ่มสร้างต่อได้ ห้องโถงใหญ่ก็มีจัดงานแต่งงานได้จัดรดน้ำจัดเลี้ยงจัดได้มีครบทุกอย่าง อ่ะ
ขออนุญาตถาม
ค่ะ
เยอะมากเป็นเงินที่เราชีวิตเรา
เสียดา ย เสียดายค่ะเสียดายมากแต่ก็ต้องตัดใจนะถ้าตัดใจแล้วเนี่ย มันก็ต้องยอมอะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วให้หมดเลยนะสมบัติ
คือข้างในนั้นที่
ข้างในที่มีอยู่ให้หมดเลยยกเว้นอของใช้ประจำวันของพี่รูปบางรูปที่ขอเก็บเอาไว้เป็นโนหนึ่งตัวขอเก็บเอาไว้เพราะว่ามันเกิดมากับเราก็อยากไปอยู่บ้านเรา
ช่องจันนาชาแนลก็ขอให้คุณไก่วรายุฑของเราผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ ก็ขอให้มีผลงานดีๆปังๆ มาให้ท่านผู้ชมเหล่าแฟนๆรับชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ